แนะนำ 7 โน้ตบุ๊คเล่นเกมในงบ 40,000 บาท จะมีรุ่นไหนบ้างไปดูเลยครับ กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้มาแนะนำโน้ตบุ๊คเล่นเกมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นของคิวงบ 40,000 บาทนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำ 30,000 บาทไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเริ่มต้น 30,000 บาทที่เป็น AI อีกนะครับ มารอบนี้เราเอาใจคนที่งบสูงขึ้นมาหน่อยครับ ก็คือตั้งแต่ 35,000 บาท ไปจนถึง 40,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งสเปคที่ผมคัดมาวันนี้ทั้งหมด 7 รุ่น บอกได้เลยว่ามีตั้งแต่การ์ดจอ RTX 4050 สุดคุ้ม ไปจน RTX 4070 ในราคาแค่ 40,000 บาท จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ไปเริ่มรุ่นแรกกันเลยนะครับ เอาแบบคุ้มๆ เอาแบบน้ำจิ้มก่อนเลย กับรุ่นแรกครับ Acer Predator Helios Neo 16 นะครับ โอ้โห รุ่นนี้ผมรีวิวแล้วผมก็อวย แล้วผมก็อวยยศให้รุ่นนี้มาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งในโมเดลปีนี้นะครับที่ผมยกมาก็เป็นโมเดลปี 2023 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาได้อะไรบ้างนะครับ ราคาบอกก่อนเลย ราคาเครื่องนี้นะครับเขาทำโปรโมชั่นเขาลดราคาลงมา เหลืออยู่ที่ 35,990 บาท โอ้โห เป็นไงราคาขนาดนี้คุณได้ Predator Helios Neo ที่ดีกรีเนี่ยทัดเทียบกับ Legion ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเนี้ยเขาได้อะไรบ้างนะครับ CPU ได้เป็น Intel Core i5 1350HX นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA RTX 4050 นะครับ VRAM 6 GB GDDR6 นะครับ แล้วก็ TGP อยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมแรมติดเครื่องนะครับ 16 GB DDR5 บัส 4,800 MHz นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ 32 GB นะครับ แล้วก็มาพร้อมความจุติดเครื่องนะครับ 512 GB เป็น PCIe NVMe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดทันทีอีก 1 แถว ส่วนขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ 16 นิ้วความละเอียด Full HD นะครับ 1960 คูณ 1200 เป็นอัตราส่วนจอ 16:10 นะครับ Refresh Rate 165 Hz และมีค่าขอบเขตสีนะครับสูงถึง sRGB 100% อีกด้วยนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 400 นิตนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นมีอะไรบ้างนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.1 นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 4 เซลล์ลิเธียมไอออน 90 วัตต์อาวนะครับ เรียกว่าการใช้งานระยะเวลาเนี่ยใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับ ส่วนกล้องเว็บแคมนะครับก็เป็นขนาด 720p แล้วก็ส่วนอื่นนะครับ วัสดุตัวเครื่องตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผสมกับพลาสติก เรียกได้ว่าใครที่อยากได้โน้ตบุ๊คเกมมิ่งที่body เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะถูกใจก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ น้ำหนักเครื่องตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ 2.6 กิโลกรัมนะครับ ก็ยังถือว่ากลางๆ ยังพกพาได้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบระดับ 2.8 2.9 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นนะครับ มี Windows 11 Home ให้แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็ประกันทั้งหมด 3 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on-site นะครับ แล้วก็ส่งศูนย์เคลมเอง รวมค่าแรง รวมค่าอะไรต่างๆ เนี่ยภายใน 3 ปีนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา 35,990 บาทครับ มาต่อที่รุ่นที่ 2 นะครับ ยังอยู่ในงบ 40,000 อยู่นะครับ กับ Asus TUF Gaming A15 นะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 38,990 บาทนะครับ มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ CPU เป็น AMD Ryzen 7 7735HS นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจอนะครับ อย่าง NVIDIA RTX 4060 VRAM 8 GB GDDR6 แล้วก็ TGP ของเขานะครับ สูงถึง 140 วัตต์ด้วยกันนะครับ มาพร้อมแรมติดเครื่องนะครับ 16 GB DDR5 bus 4,800 MHz และรองรับการอัปเกรดสูงสุดอยู่ที่ 32 GB ส่วนความจุนะครับ มาพร้อมขนาด 512 GB NVMe PCIe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดอีกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD นะครับ 1960 คูณ 1080 นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แล้วก็ค่าความละเอียดสีตัวนี้สูงถึง sRGB 100%นะครับ แล้วก็มี Mux Switch นะครับที่ทำงานคู่กับ NVIDIA Advanced Optimus นั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัว Mux Switch เนี่ยแหละก็คือตัวที่เราเอาไว้เปิดปิดการ์ดจอแยก เปิดปิดการทำงานของตัวการ์ดจอแยก การ์ดจอ onboard อะไรต่างๆนะครับ กรณีเราใช้งานประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ใช้งานเล่นเกม ใช้งานตัดต่อทำงานทั่วไป ตัว Mux Switch เนี่ยก็มีหน้าที่แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4 เซลล์ลิเธียมไอออน 90 วัตต์อาวนะครับ ส่วนกล้องเว็บแคมนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นความละเอียด 720p นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของวัสดุตัวเครื่อง แน่นอนนะครับซีรีส์ TUF Gaming นะครับ วัสดุของเขาได้รับมาตรฐาน Military Standard นะครับ ก็คือระดับ Military Grade ระดับเกรดทหารเลยนะครับ ไม่ว่าจะทนความร้อน ทนการกระแทกนะครับ ทนร้อน ทนหนาว ทนเย็น ทนทุกสภาพอากาศนะครับ เรียกว่าวัสดุ body ของตัว TUF เนี่ยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็ Windows 11 Home นะครับ แน่นอนแท้พร้อมใช้งานติดเครื่องนะครับ แล้วก็มีประกันนะครับทั้งหมด 2 ปีนะครับ เป็นประกัน 2 ปีส่งศูนย์เคลมเองนะครับ แล้วก็มี add-on 1 ปีที่เป็นประกันอุบัติเหตุให้ในปีแรกนะครับ ทั้งหมดนี้ในราคา 38,990 บาทครับ มาต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ กับ MSI Katana 15 นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้พูดไปปุ๊บ ถ้าบอกการ์ดจอ ถ้าบอกสเปคปุ๊บ ผมว่าหมดตลาดอย่างไวแน่นอนนะครับ ตัวนี้ราคา 39,990 บาท เรียกได้ว่าอยู่ในงบ 40,000 เป๊ะเลย 40,000 ทอน 10 บาทนะครับ อันนี้เรามาดูกันว่า 39,990 บาทนะครับ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ CPU เป็น Intel Core i7 12650H นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA RTX 4070 VRAM 8 GB GDDR6 นะครับ แล้วก็ TGP อยู่ที่ 105 วัตต์นะครับ นี่นะว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ให้การ์ดจอ RTX 4070 ในราคาแค่ 40,000 บาทนะครับ ในงบเนี่ยโน้ตบุ๊กเกมมิ่งโดยทั่วไปนะครับ ในงบเนี้ย40,000 50,000เนี่ยหาไม่ได้นะครับ ที่จะได้การ์ดจอ RTX 4070 นะครับ แล้วก็แรมติดเครื่องนะครับ ให้มาขนาด 16 GB DDR5 bus 4,800 MHz นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้สูงสุดถึง 64 GB นะครับ แล้วก็ขนาดความจุนะครับที่เขาให้มาจัดเต็มนะครับ1 TB PCIe NVMe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดทันทีอีก 1 แถวนะครับ ส่วนขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะครับ 1920 คูณ 1080 นะครับ IPS แล้วก็ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แล้วก็ค่าขอบเขตสีตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 45% NTSC นะครับ ก็เรียกได้ว่างานสายตัดต่อกราฟิกนะครับทำ Photoshop แต่งรูป Lightroom อะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราต่อจอแยกได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสเปคมันแรงมันคุ้มนะครับ ตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 3 เซลล์ 53.5 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยเป็น Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 แล้วก็กล้องเว็บแคมให้มาเป็นความละเอียด 720p นะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมนะวัสดุของตัวเครื่องนะครับก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับไม่ได้มีอลูมิเนียมผสมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเบาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นพิเศษอีกแล้วนะครับบรรยากาศกี่ที แนะนำโน้ตบุ๊กกี่ที ถ้ามี MSI ปุ๊บ จะมีโน้ตบุ๊กไม่กี่รุ่นที่จะได้ Microsoft Office Home and Student แท้ติดเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ รุ่นนี้ก็แถมพร้อมใช้งานทันทีติดเครื่องไปเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อแยก ไม่ต้องไปสมัครแยกนะครับ อันนี้คือซื้อปุ๊บพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับสำหรับสาย Excel สายทำเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็ Windows 11 Home ครับแน่นอนแท้ใช้งานพร้อมติดเครื่องทันทีนะครับ แล้วก็ประกันเป็นแบบ 2 ปีส่งศูนย์เคลมเองนะครับ ทั้งหมดนี้ในราคา 39,990 บาทครับ ตอนที่รุ่นที่ 4 ครับ แน่นอนรุ่นนี้แบรนด์นกกำหมันครับ อย่าง Gigabyte Aorus 15 นะครับ ในราคา 39,990 บาทอยู่นะครับ ยังอยู่ในงบ 40,000 อยู่นะครับ 40,000 มีทอนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ CPU Intel Core i7 13700H นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA RTX 4060 นะครับ VRAM 8 GB GDDR6 TGP อยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ แล้วก็ RAM นะครับติดเครื่องให้มาเป็นขนาด 8 GB นะครับ DDR5 bus 4,800 MHz นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ 64 GB ส่วนขนาดความจุที่เขาให้มานะครับ ขนาด 512 GB NVMe PCIe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดทันทีอีก 1 แถวนะครับ ขนาดหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1080 นะครับ Refresh rate อยู่ที่ 160 Hz นะครับ refresh rate โคตรจัดเต็มนะครับ แล้วก็ค่าความละเอียดนะครับสูงสุดอยู่ที่ 100% sRGB นั่นเองนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่นะครับลิเธียมโพลิเมอร์ขนาด 99 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้เป็น Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.2 นะครับ กล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับให้มาเป็นความละเอียด 1080p นะครับ แต่เท่านั้นไม่พอเขายังรองรับการล็อกอินเข้าใช้งาน Windows อย่าง Windows Hello ให้ด้วยนะครับ ก็คือล็อกอินด้วยใบหน้านะครับ ตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 2.39 กิโลกรัมนะครับ ก็เรียกว่ายังพกพาได้สะดวกอยู่นะครับ แล้วก็ Windows 11 Home แท้พร้อมใช้งานให้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ประกันทั้งหมด 2 ปีเป็น On-Site Service นะครับ ทั้งหมดนี้ราคา 39,990 บาทครับ รุ่นที่ 5 ครับ แน่นอนรุ่นนี้ก็ต้องยกมาด้วยนะครับ กับ HP Victus 15 นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 39,990 บาทอีกแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าสเปคเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ CPU นะครับ ได้ CPU Gen ใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง AMD Ryzen 7 8845HS นะครับ เป็น CPU ที่มี Ryzen AI ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA RTX 4060 นะครับ VRAM 8 GB GDDR6 นะครับ แล้วก็ TGP ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 75 วัตต์นะครับ RAM ติดเครื่องนะครับเป็น 16 GB DDR5 bus 5,600 MHz นะครับ และรองรับการอัปเกรดสูงสุดอยู่ที่ 32 GB นะครับ และความจุนะครับให้มาจัดเต็มนะครับ1 TB SSD PCIe NVMe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรด SSD อีก 1 แถวนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1080 นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แล้วก็ความสว่าง 300 nit ค่าความละเอียดสีตัวนี้ระดับ sRGB 100% อีกด้วยนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4 เซลล์ 70 วัตต์อาวเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้เป็น Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 นะครับ แล้วก็กล้องเว็บแคมเนี่ยให้มาเป็นความละเอียด 720p นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องของเขานะเบานะครับ อยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมนะครับ มี Windows 11 Home แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ ประกันนะครับเทพแน่นอนนะครับ 2 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็มีแถมตัวประกันอุบัติเหตุให้ 1 ปีอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา 39,990 บาทครับ มาต่อที่รุ่นที่ 6 นะครับ 2 รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีงบ 40,000 แล้วก็บวกลบขึ้นมาได้อีกแบบ 41,000 42,000 นะครับ รุ่นที่ 6 นี้เป็นคิวของ Lenovo LOQ 15 หรือว่าเราจะเรียกว่า LOQ 15 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ 42,990 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าราคานี้นะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรก CPU เป็น Intel Core i7 13650HX นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA RTX 4060 นะครับ VRAM 8 GB GDDR6 นะครับ แล้วก็ TDP ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 115 วัตต์นะครับ แรมให้มานะครับ ติดเครื่องเป็น 16 GB DDR5 bus 4,800 MHz นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ 32 GB นะครับ ขนาดความจุนะครับให้มาเป็น 512 GB SSD PCIe NVMe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดทันทีอีก 1 แถวนะครับ เป็นขนาด 2242 นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ เป็นขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1080 นะครับ IPS refresh rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แล้วก็ค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 300 nit นะครับ มีค่าความสีนะครับ sRGB เนี่ยอยู่ที่ระดับ 100%นะครับ แล้วก็มีรองรับ G-Sync ให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาติดเครื่องความจุขนาด 60 วัตต์อาวนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยจะเป็น Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.2 นะครับ ส่วนกล้องเว็บแคมนะครับ ก็ให้มาเป็นความละเอียด HD นะครับ 720p นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยตัวเครื่องอยู่ที่ 2.38 กิโลกรัมนะครับ ตัวเครื่องเป็นพลาสติกล้วนนะครับ ไม่ได้มีอลูมิเนียมผสมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามีเรื่องของการปรับชุดระบายความร้อนใหม่นะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยเขาได้ปรับช่องทางการระบายความร้อนใหม่นะครับ ปรับช่อง Air Intake นะครับ เอาไว้ไว้ด้านหลังสุดนะครับ ปรับเรื่องของ Air Flow ด้านในนะครับ ปรับเรื่องของดีไซน์ต่างๆเนี่ยให้มีความ Legion มากขึ้นนะครับ จากในโมเดลก่อนๆเนี่ยมันมีความเป็น IdeaPad Gaming อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเดินนะครับมี Windows 11 Home แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็ประกันนะครับทั้งหมด 3 ปีนะครับ เป็น Premium Care นะครับที่มี On-Site ด้วยนั่นเองนะครับ ราคาเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 42,990 บาทครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ เราเปิดด้วย Acer นะครับ เราก็ต้องปิดด้วย Acer นะครับ กับรุ่นนี้ครับ Acer Predator Helios Neo 16 นะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 45,990 บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมบอกว่างบ 40,000 ปุ๊บเนี่ยมันบวกลบมาเกินเกือบ 5,000 เกือบ 6,000 บาทครับ เรามาดูกันว่านะครับ เก็บเงินเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 5,000 6,000 เนี่ย เอามาเอาตัวนี้นะครับ มันได้อะไรบ้างนะ มันคุ้มยังไง มันพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ CPU นะครับเป็น Intel Core i7 1370HX นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA RTX 4060 นะครับ VRAM 8 GB GDDR6 นะครับ แล้วก็ TDP ของเขาจัดเต็มอยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ มาพร้อมแรมติดเครื่องนะครับ ขนาด 16 GB DDR5 bus 4,800 MHz นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ 32 GB ส่วนขนาดความจุนะครับ ให้มาเป็นขนาด 512 GB PCIe NVMe Gen 4 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดได้อีก 1 แถวนะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับ พิเศษขึ้นมาอีกนะครับ 16 นิ้วความละเอียด 2K นะครับ 2560คูณ1,600 นะครับ เป็นอัตราส่วนจอ 16:10 นะครับ แล้วก็ refresh rate นะครับ อยู่ที่ 165 Hz มีค่าความสว่างนะครับ อยู่ที่ 500 nit นะครับ แล้วก็ค่าความสีระดับ sRGB 100% อีกด้วยนะครับ ส่วนขนาดแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นขนาด 4 เซลล์ลิเธียมไอออนนะครับ 90 วัตต์อาวแล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายเนี่ย ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth 5.1 นะครับกล้องเว็บแคมให้มาเป็นความละเอียด 720p นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับ 2.6 กิโลกรัมนะครับ เพราะว่าวัสดุตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมผสมกับพลาสติกนั่นเองนะครับ ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ Windows 11 Home แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็มีประกันทั้งหมด 3 ปีนะครับจะไม่ว่าจะเป็น On-site นะครับ ส่งศูนย์เคลมเองก็อยู่ใน 3 ปีนะครับ ทั้งหมดนี้ในราคา 45,990 บาทครับ เป็นไงบ้างครับ ทั้งหมด 7 รุ่นนะครับในงบ 40,000 บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมคัดมาเนี่ยตอบโจทย์นะครับ ทั้งคนที่มีงบอยู่แค่ 40,000 นะครับ 40,000 ไม่บวกลบไม่อะไรทั้งนั้นมีแค่ 40,000 นะครับ ก็เหมาะมากๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ Acer Predator Helios Neo นะครับ เป็นรุ่นที่คุ้มค่าหนึ่งรุ่นนะครับ ใครที่มีงบ 40,000 ก็สามารถซื้อรุ่นนั้นได้นะครับ หรือว่าใครที่มีงบ 35,000 Acer รุ่นแรกนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์นะครับ สเปคก็ให้มาเรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ Intel Core i5 13510HX นะครับ แล้วก็การ์ดจอ RTX 4050 นะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยมันคุ้มนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ สเปคก็จัดเต็มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมเนี่ยปรับสุด ผมว่าปรับสุดเนี่ยได้เกือบทุกเกมนะครับ รวมถึงเกมในอนาคตที่จะกำลังจะมาเนี่ยเล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับ รวมไปถึงเนี่ยรุ่นสุดท้ายนะครับ อย่าง Predator Helios Neo เนี่ยในรุ่นสุดท้ายเนี่ยราคาตั้งเกือบ 45,000นะครับ อันนี้ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่มีงบสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือว่าอยากได้จอ 2K นะครับ สเปคเอาครบทุกด้านนะครับ CPU แรงนะครับ ระดับ Intel Core i7 นะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยระดับ RTX 4060 เนี่ยเล่นเกมเนี่ยนะปัจจุบันนี้ผมว่าเหลือๆ ปรับสุดได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่แหลมออกมา ไม่รู้แหลมมาได้ไง แต่คุ้มแต่ดูเหมือนจะคุ้มสุดใน 7 รุ่นนะ ก็คือ MSI Katana 15 นะครับ หลายๆคนก็แบบว่า เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ RTX 4070 ในราคาแค่ 40,000 อ่ะ คือถ้าสมมติใครไม่คิดอะไรเยอะ เน้นเอาสเปคคุ้มอย่างเดียวนะครับ RTX 4070 TGP เขาอยู่ที่ 105 วัตต์ ถามว่า TGP 105 วัตต์มันน้อยไปไหม จริงๆผมมองว่ามันก็ไม่ได้น้อยไปนะ มันไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะ เรียกได้ว่าอยู่ในระดับพอดีนะครับ เพราะว่าการ์ดจอถึงแม้ว่าจะระดับ TGP 140 วัตต์เนี่ย มันก็กินไฟไม่ได้ถึง 140 วัตต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันยังพอที่จะประหยัดแบตเตอรี่ช่วยได้อีกนะครับ การที่ TGP เนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่คิดอะไรเยอะนะครับ จัดเลยนะครับ ในงบ 40,000 บาท RTX 4070 นะครับ แล้วก็ Intel Core i7 Gen 12 นะครับ CPU ก็อาจจะตกรุ่นไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตกรุ่นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเรียกได้ว่าใช้งานนะครับทำงานเล่นเกมณปัจจุบันนี้ได้อยู่นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมด 7 รุ่นนะครับคัดมาให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะงบ 35,000นะครับ หรือว่างบ 40,000 บวกลบได้นะครับ ก็เลือกได้ตามความต้องการของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับ ก็ใครชอบรุ่นไหนนะครับ เล็งรุ่นไหนอยู่ก็อย่าลืมนะครับ ลงไปคอมเมนต์ลงไปพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่ซื้อมาแล้วนะครับ อยู่ในงบนี่แหละ 35,000 40,000 ซื้อมาแล้วเอามาขิง เอามาอวดกันหน่อยว่าได้โน้ตบุ๊กรุ่นไหนรุ่นนั้นเนี่ยได้มาราคาไหนกันบ้างนะครับ เอามาอวดได้ที่ ด้านล่างคอมเมนต์นะครับอยากอ่านนะครับอยากดูด้วยนะครับโอเคนะครับก็7รุ่นนี้ขอฝากไว้นะครับก็สามารถเอาโพยนี้ไปเปิดเอาไปซื้อตามนะครับเอาไปดูตามนะครับใครที่เล็งอยู่ก็รีบไปจัดรีบไปสอยนะครับเพราะว่าบางรุ่นที่ผมคัดมาเนี่ยถ้าผมว่าถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับก็รีบไปหาซื้อไปหาจัดกันมาได้เลยนะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่อยากให้แนะนำโน้ตบุ๊กในงบไหนอีกนะครับเอาสัก100,000ไหม มีใครอยากดูโน้ตบุ๊คเกมมิ่งงบ100,000ไหมเดี๋ยวถ้ามีเม้นไว้ก็เดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับหรือว่าใครอยากดูอะไรก็สามารถเม้นมาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็ลงไปครับคนละ1ไลค์นิดเดียวนิดเดียวนะครับง่ายๆมากนะครับลงไปคนละ1ไลค์นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเจน NotebookSPEC นะครับแล้วก็เจนโน้ตบุ๊คเกมมิ่งงบ 40,000 บาทขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ